เตเตเออปิดประตูหน่อยดิเออโอ้โหรถอย่างซิ่งเลยอ่ะโอ้ โอ้โห
เรทเลทสาม
นายจะฟ้านะเป็นแฟนเดียวได้วะ
สามสิบห้าบาทนะครับ
สามสิบห้าบาท
มียืมซื้อปะมีสองพันอยากได้รถ
ฮะ
<laughs> มีปะไม่ให้ยืมปะ
หมาเหลือเหลือเหลือ
สองไอ้ตอนไหนอะสี่พันเก้าตอนนี้มีสองสองพัน
อ๋อมาเลยกระเป๋า
อ่าเก้าสองเจ็ด ยืมก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวตกปลาเสร็จเดี๋ยวเอาคืน
บอบอไม่เป็นยังเรื่องเป็นยัง
เฮ้ย โอเคงั้นเอาเลยเอ้ยพาไปซื้อรถเนี่ยอยากได้รถอยากได้รถ อืมทุบแม่งไม่เปิดสักที <laughs> กูได้รถแล้วกูได้รถของตัวเองแล้วสี่พันเก้านี่ไง สี่พันห้าไม่ใช่เหรอนี่กูได้รถแล้วได้รถแล้วหมอรถอย่างกากเลยตอนแรกไม่เป็นไรโอ้เราเราแต่งรู้รู้แม่งดูแม่งไปนู่นแล้วอ่ะ อยากได้ดิของจูนนะแม่
กระเป๋าเก้าสอง
เฮ้ยผมได้รถใหม่แล้วอ่ะ
เป้าอะไรนะครับ
อุ้ย
ผม
เก้าสองสาม
รถใหม่เหรอไปซื้อรถคันนี้เหรอ
เนี่ย อ่าคันนี้เลยโดเนี่ย
จะไปขนปลาเหรอ
เฮ้ยคนปูน <laughs> หลอกเล่นผมเอาไว้ขับไปขับมาเฉยๆ
ไม่ได้อันนี้คน
ยี่สิบบ้างยี่สิบโลได้อยู่พอใส่
พี่ ห้าโลคันนี้ห้าโล
ห้าโล
เฮ้ยทำไมมันน้อยจังอ่ะ
เราซื้อข้าวแกง
มันเป็นรถรถแรงพี่รถแรงมันไม่ใช่รถขนเว้ย
โอ้มึงไปเสือบอกนี่ซื้อมันตัวแล้ว
กระเป๋าอะไรเขา
บ่เป็นหยังตังมันบ่เป็นตังผม
อ้าวโอเค
อ้าว โอเคโอเคเอาไปเลยเอาไปเลย
<laughs>
ปกติมันวิ่งได้ร้อยสามสิบครับเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยแรงจัด
ร้อยแปดเฮ้ย ร้อยแปดสิบ เกินไป
พี่ได้มีมือหนึ่งว่าผมอยากจูนเหมือนกันเหรอ
มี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 
ขอเนี่ยยืมยืมแน่ยืมแน่
มึงเอาเงิน มึงเอาเงินไว้คืนเขาก่อนบ่
ว้า
ที่ว่าจะเก็บไปคืนเขามึงไป
อ๋อคืนอ่ะเออเออคืนก่อน
มึงไปไถบักนิน ไปไถบักนินก่อนมึงไปไถบักนินก่อนเออ
เออบักนี้ก่อนโอเคโอเคเฮ้ยสั่งเงียบๆเด้อสิไปไถเงิน
<laughs> รถนี่ไม่ได้จูนเองครับขอตังค์เขา <laughs> พอดีว่าไป
รถ รถคันนี้กระตังเขามือกัน
<laughs> รวยทางลัดครับ <laughs> เลิกเป็นช่างครับมาไถตังค์แบบผมเนี่ยเดี๋ยว <laughs> ชีพไถตังค์ โอ้
คนในเมืองนี่ใจดี
แรงแรงแรงช่างอุ้ยสองร้อยเฮ้ย
เว้ยเอาว่ะสั่งเอาไปสี่สิบบาทค่าจูนไป ติ๊บ
ไฟมันจูนรถกันแล้ว
พี่ไส้ พี่ไส้โอนโอนให้มันห้าพันเนี่ยเดี๋ยวผมคืนให้
ฮะ โอนให้ยัง
โอ้มันขาดไงมันขาด
เงินสดเงินสด
มีเงินอยู่เจ็ดพันนี่ล่ะมัน
เอ้ยห้า
เอามาพันหกเอามาพัน
บ่พอหาพันนี่ล่ะ
ห้าพันหกห้าพันหก
หก
มันบ่พอมันมีเจ็ดพันมัน
พันหกพันหก
อ๋อพันอ๋อพันพันหก
บ่มีหาพัน มันบ่มีพันหกมันมีอยู่เจ็ดพันตอนเนี้ย
หนึ่งศูนย์หกเก้า
โอ้กูจะต่อยพี่กูดิเร็วๆเอาให้มัน
ขอ ขอแค่พันหก
หรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาว่ะรถผมว่ะร้อยเจ็ดสิบแล้วว่ะโคตรเอาเป็นไงรถคันแรกอ่ะโคตรโคตรสุดอ่ะ
ผมช่วยไว้หมด
เฮ้ยพี่เงียบดิ
จูนจูน
เฮ้ยยังมีเรื่องวะ แมนแมน เอ้ยโคตรแรงผมบอกเลยรถผมแรงจัด ไปไงดิฟไปหนึ่งทีงงอะดิงงอะดิซ่อมรถอยู่งงอะดิทำไม่ได้ดิขอโทษพี่อะสุดจริงมาแล้วครับสายไหม สายเทาสายดำเจอกันเด้อทุกคนเอาแล้วกูจกปูนแล้วกูจกปูนแล้วกูจกปูนแล้วเฮ้ย
ไปแล้ว
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายของแท้แล้วครับเฮ้ยตกไปเลยตกไปเลยตกไปเลยเออนั่นแหละถ้าเราไม่มีปูนเราก็ไม่ผิดใช่ไหม
ใช่ใช่
ฮ่าทำไมครับเสียตำรวจมากูผวาเลย ไปนอกเมืองครับไปนอกเมืองไอ้ไอ้นินบอกว่าไอ้ข้างนอกเมืองอ่ะตำรวจมันไม่ค่อยมีเออเช่นตรงนี้ใช่หรือไม่อ๋อไม่ได้แล้วอ่ะมันจกไปแล้วโอ้การจะจกปูนของเรานี่มันคืออะไรกันทำไมมันยากเย็นแสนเข็ญใช่หรอ
ฟัง
น่าจะหมดทุกที่เลยวะแม่งเอ้ย
ได้ปะ เฮ้ยใจเย็น
สายเทาของเรามันไม่เหมาะกับเราจริงๆว่ะเฮ้ย แม่งหมดทุกที่เลยพวกเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยแต่ไอเด็กนี่มันมันรู้เยอะว่ะเอ้ยบ่มีมันบ่ได้ โอ้โห โอ้โหไอ้นี่ไงนี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเนี่ย
เออ
เสร็จกูไอ้ทำไมไม่เห็นเข้าไม่เห็นมันเข้าตัวปะหรือว่าเราไม่ได้เก็บ
เอายังไม่ได้เหรอ
เออยังยังไม่ได้ยังไม่ได้แต่เมื่อกี้มันเต็มแล้วนะเต็มหลอดแล้วนะน่าจะได้แล้วมั้ง
เออว่ะ ตอนเก็บได้วิ่งไหมมันต้องยืนนิ่งๆเก็บห้ามวิ่ง
อ๋ออย่างนี้นี่อ่ะสรุปไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย อ๋อเป็นไงล่ะครับการเอาปูนครั้งแรกในชีวิตเป็นไงล่ะหายไปแล้วพันห้ากูโอเคโอเคจกปูนครับจกปูนครับโอ้โหสายจกปูนที่แท้จริงมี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 ไปโอ
ขึ้นขึ้น้
ยคือหมานเถอะวะนี่ต้องข้างในข้างในอีกเอาไปแล้วปะ
เออเบอร์แล้ว
โอเคโอเค
เบอร์ เบอร์นี้อีกรอบหนึ่ง
โอเคโอเคเฮ้ยใครโทรมาวะเงียบดิโอ้
โอ้เป็นไงบ้างวะ
ไม่ยังไม่ยังคนทำงานสิรวยเงียบเงียบดิยังได้มาสามพันแล้ว
เฮ้ย ใช่เออ
ใช่แล้วสองสี่สามพันแล้ว
มันไม่เสี่ยงเหรอนะ
เสียงเตะจังแล้วแล้วไง
มึงไปทำงานกับพี่เออ
เฮ้ยเดี๋ยวไปทำเดี๋ยวไปทำขอเดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมเอาแลมโบกินี่ไปทำด้วยแป๊บนึงแป๊บนึง
ทำงานกับพี่เออเสียใจว่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
บอกไป
นี่เขา
เจอกันเจอกันดูทำงานอะไรตกปลาโอ้ไรสาระว่ะ
ตกปลาเขาก็รวยเหมือนกันมา
บอกไปบักนินมันเซียนอยู่ตะปูน
เอาเลยตกปลาไปตกปลาไปอีกอีกนิดเดียวอีกนิดเดียววางสายแม่ง
เสียใจว่ะโดนมันทิ้งว่ะ
เอาไปแล้ว
เฮ้ยเหี้ยตำรวจไอ้สัส
ตำรวจมา
เฮ้ยเหี้ยตำรวจ
ขึ้น
ตำรวจ ไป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  ไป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  ไอ้เหี้ยเสียใจเลยตำรวจ กูมีปูนอยู่ในตัวหนึ่งอันแล้วไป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 เท่าไหร่สามพันเนี่ยขายปลาได้รอบละสามพันสามพัน กาก แต่ตกปลาเนี่ยถ้าเรามีรถแบบดีๆนะเราตกไปตรงนั้นอ่ะทั้งวันหรืออะไรเงี้ยเออมันก็ได้เยอะนะถ้าแบบว่ารถเราบรรจุเยอะแต่ผมไม่มีไงเราก็ใช้นี่แหละจกปูนนี่แหละเสี่ยงหน่อยแต่แต่รวยแน่อืม <laughs> ช้าสายดำครั้งแรกของสายไหมวะเฮ้ย สายดำว่ะเอาแล้วกูมีคนขายให้แล้วไปแล้วหาพี่ชายดีกว่าว่ะ อื ไม่ต้องมีเสียงรถก็ได้มั้งเฮ้ยเอาว่ะคนรวยมาแล้วรวยจากการจกปูน โยโยโย
เฮ้ยพาพี่ไปเบิกรถใหม่หน่อย
อ้าว
รถกูพัง
อีกแล้วเหรอเอาไม่ให้ช่างไม่ให้ช่างมาซ่อมเหรอ
พาพี่ไปเบิกรถ ไปพาไปพาไปพากูจะไป
อาหารอะมีไหมขออาหารเนี่ยเดี๋ยวปะ อ้าว สเต็กอ่ากินอ่ากินครับกินครับกินสเต็กครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปจกปูนต่อเด้อเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เนาะ นี่ไงใช่ใช่ช่างไหมครับ
เรียกช่างไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับจัดการคันนี้ทีครับ
แมนอุ้ยรถเขาก็แรงอยู่นั่นน่ะเฮ้ยเดี๋ยวรอผมแต่งแต่งเต็มก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอสุนินก่อนเดี๋ยวเจอกันรถแรงอ่ะเจอกัน เออสุนินโทรมาแน่นอนมายังเซียวอยู่ใส่เนี่ย
กำลังจะไปถึงแล้วแต่ว่ารถพังก่อน
รถ
จะไปที่ตกปลาเอาเงินไปให้
เอาเงินไม่
อยู่ระหว่างทางไปนี่
เอ๊ะเอ๊ะอายุห่างทางไปอะก็ถึงยัง
ค่อยขี่ผ่านไปก็ขี่
เอาขี่ตอนนี้เจอเจอยังไงขี่กำลังจะขี่ไปกลาด
แอนฟ้าเลย
ฮะอยู่ข้างทางใช่ไหม
ผ่านละ
อะไรอะไรนะอะไรนะสุนิน
นี่
อยู่เสอยู่เสพูดดิพูดพูดเอ้ยหมอเฮาอยู่เสวะ
อยู่ไหนฮัลโหล
เอ้กำลังจะไปไอ้แลนแลนฟ้าอยู่แถวแลนฟ้าไหม เอาอะไรของมันวะ โยโย่เฮ้ยเวียนหมอแล้ว
เฮ้ยมาส่วนแบ่งของเรา
เฮ้ยไปนึงนะเอารถไปเก็บก่อนส่วนแบ่งของเราไปดู โคตรดีโคตรดีเฮ้ยส่วนแบ่งส่วนแบ่งได้กี่บาทเนาะได้กี่บาทเนาะรอดูรอดูดูดู ใส่หมอใส่ใส่ส่วนแบ่งนะ
กระเป๋ากระเป๋า
กระเป๋าอ่าเก้าสองเจ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่ไปนำเขาได้ส่งหรอก
เย้หนึ่งหมื่นอ่ะก็เอา